พระกุมารกัสสปะก็ยกตัวอย่างถามต่อไปว่าดูก่อนบพิตรก็ปริยายซึ่งเป็นเหตุให้บพิตรยังคงมีความเห็นอยู่อย่างนี้ว่าโลกหน้าไม่มีเหล่าสัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นไม่มีผลวิบากของกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่ว มีอยู่หรือคืออะไรเป็นเหตุที่ทำให้ท่านฝังใจถึงขนาดนั้น พระกุมารกัสสปะท่านเจาะต่อไปอีกว่าโยมมีความเชื่อปักใจไปอย่างนี้ ได้รับข่าวสารอะไรมา ได้รับข่าวสารใครเป็นคนรายงาน นะหูหนักไว้หน่อยถ้าเทียบปัจจุบันเนี่ยนะไม่ใช่ฟังความข้างเดียวหูเบาเขาเป่าเป็นปิวนุ่นเป็นปุยนุ่นไปได้ ฟังความข้างเดียวไงมันก็เลยอคติเอียงทะเลอยู่งั้นน่ะ ถึงรู้ว่าเขาดีแค่ไหนยังไงก็ยังเล่นงานอยู่อันนี้ประมาณนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน ถึงว่าคำตอบท่านกุมารกัสสปะมีเหตุมีผลนะแต่ว่าผมก็ยังเชื่ออย่างนี้ กุมารกัสสปะท่านก็เลยลุกต่อไปว่าแล้วอะไรเป็นเหตุที่ทำให้โยม ปักใจถึงขนาดนั้น ท่านที่ทำให้เหตุที่ท่านปักใจมาดูกันต่อ พระปยาปาสิก็บอกว่ามีอยู่ท่านกัสสปะ กุมารกัสสปะถามว่าเปรียบเหมือนอะไรละบพิตร ดูก่อนท่านกัสสปะ นี่ยกตัวอย่างเลยท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักพิสูจน์มาตั้งแต่ยุคก่อนแล้ว มิตรอำมาตย์ญาติสาโลหิตของข้าพเจ้าในโลกนี้ที่เป็นคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมากไปด้วยความเพ่งเล็งคิดปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นผิด คือท่านเห็นพฤติกรรมของหมู่ญาติ ของท่านเนี่ยเป็นทั้งพวก อำมาตย์ญาติสายโลหิตหรือ คนใกล้ชิดของท่านเนี่ย ทำผิดศีลผิดธรรม ทั้งฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดกัญญาพูดเพ้อเจ้อโอ้พูดได้ทุกอาทิตย์อะไรประมาณนั้นภาคไปด้วยความเพ่งเล็งคิดปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นผิด สมัยอื่นคนเหล่านั้นป่วย ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ป่วยหนัก อาการขั้นโคม่าแล้ว เมื่อใดข้าพเจ้าทราบว่าบัดนี้คนพวกนี้จักไม่หายจากป่วย เมื่อนั้นข้าพเจ้าเข้าไปหาคนเหล่านั้นโอ้วิธีการเยี่ยมป่วยเยี่ยมไข้ท่านนะ พญาปยาสินี่รู้ว่าป่วยปะงาบปะงาบใกล้จะตายไปเลย รู้ว่ายังไงไม่หายแน่ตายแน่ เมื่อนั้นข้าพเจ้าเข้าไปหาคนพวกนั้นและกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านทั้งหลาย มีสมณพราหมณ์พวกหนึ่งมีวาทะอย่างนี้มีทิฏฐิอย่างนี้ว่า บุคคลที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อมากไปด้วยความเพ่งเล็งคิดปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นผิดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกพวกท่านเป็นคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อหากมากไปด้วยความเพ่งเล็งคิดปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นผิดถ้าคำของสมณพราหมณ์พวกนั้นเป็นจริง พวกท่านเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จักต้องเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก ถ้าเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแต่พวกท่านถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกไซพึงมาบอกเราด้วยวิธีไรว่าแม้เพราะเหตุนี้โลกหน้ามีอยู่เหล่าสัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นมีอยู่ผลวิบากของกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมีอยู่ พวกท่านแลพอเป็นที่เชื่อถือเป็นพอเป็นที่ไว้ใจของเราได้สิ่งใดที่พวกท่านเห็นสิ่งนั้นจักเป็นเหมือนดังเราเห็นเอง อ๋อนี่วิธีการไปส่งคนไปสู่ปรโลกนะ ได้สงวนลิขสิทธิ์ไว้สำหรับพระเจ้าปยาสีนะพวกเราอย่าไปไม่ใช่โอ้โหพอเห็นหมู่ญาติใกล้จะตายแล้วบอก ไงไปแล้วก็ ตกนรกแน่เลยคุณ <laughs> อันนี้ไปพูดอย่างนั้นเลยนะพระเจ้าปยาสีเนี่ย เห็นไหมบอกมี สมณพราหมณ์ท่านสอนว่าคนที่ทำความชั่วอย่างเงี้ย ทั้งฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม พูดโกหกพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเพ่งเล็งของบุคคลอื่นคิดปองร้ายบุคคลอื่นเนี่ยตายไปเนี่ยตกนรกแน่ ท่านเนี่ยทุกข้อเลย เห็นญาติคนที่ป่วยเนี่ยนะ ยังไงยังไงตายก็ต้องตกนรกแน่ถ้าไปเห็นแล้วนะอย่าลืมกลับมาบอกเราด้วย การที่ท่านไปเห็นแล้วกลับมาบอกเรานั่นแหละเราจะเชื่อเหมือนกับเราไปเห็นเอง ต้องการพยานยืนยัน โอ้โหไปสั่งกันอย่างนั้นเลยนะไอ้คนที่ฟังมันคงจะรีบตายเลย <laughs> คนเหล่านั้นรับคำของข้าพเจ้าโอ้รับคำด้วยบอกได้ได้ได้ หาได้มาบอกไม่หาได้ส่งทูตมาไม่บอกหายจ้อยเลยพอตายเรียบไปแล้วก็ไม่มาเลย แล้วก็ไม่ส่งทูตมาอีกนะไม่ส่งคนไม่ส่งตัวแทนมาอีก ดูก่อนท่านกัสสปะปริยายนี้แหละเป็นเหตุให้ข้าพเจ้ายังคงมีความเห็นอยู่อย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้โลกหน้าไม่มีเราสัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นไม่มีผลของวิบากของกรรมที่ทำที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มี เป็นสิ่งที่ท่านพิสูจน์มาว่า เห็นคนจะตายแล้วคนนี้ทำความชั่วมาโดยตลอด ไปสั่งเขาว่าถ้าตายไปแล้วไปตกนรกไปเป็น ได้รับความทุกข์ทรมานต่างๆในสัมปรายภพต้องกลับมารายงานมาบอกมาเล่าสู่กันฟังหน่อย แต่ไม่มีใครกลับมาเลยสักคน ก็เลยทำให้ท่านมั่นใจเลยว่าแสดงว่ามันตายแล้วศูนย์นี่ มันไม่ได้กลับมาสักคนเลย แม้จะส่งสัญญาณ นะ โทรศัพท์อะไรก็ไม่ส่งกลับมานะ โอ้สมัยหนึ่งนะโอ้มันเป็นเรื่องที่ตลกมากเลย คือเคยไปเจอโยมอยู่ท่านหนึ่ง ลูกท่านเสียชีวิต ลูกท่านเสียชีวิต แล้วก็ มันเหมือน ท่านไปเชื่อไอ้ความเป็นความเชื่อของท่านนะ ท่านไปเชื่อพวกเข้าทรงพวกอะไรว่าลูกเนี่ยไปเกิดอยู่สวรรค์ ชั้นไหนก็ไม่รู้ แล้ววันดีคืนดีเนี่ย วิญญาณของลูกอะโทรศัพท์มาคุยกับแม่นะ <laughs> โอ้คุยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะแล้วก็เขาบันทึกเทปเอาไว้ด้วยนะหลวงพี่เคยได้ฟังเทป ไอ้ที่วิญญาณนั้นคุยกับแม่แปลกมากเลย ตอนนั้นลูกท่านเสียไปตอนยังเป็นหนุ่มเป็นวัยรุ่นนะ วิญญาณนั้นก็บอกว่าเขาคุยกับแม่เขานะจำได้คร่าวๆเหมือนว่าแม้ตายไปแล้วเนี่ยก็ยังไปทำหน้าที่เป็นครูสอนหนังสือแก่ลูกแก่วิญญาณนี่ <laughs> มันก็แปลกดี แต่เนี่ย พระเจ้าปายาสิสั่งไปแล้วเงียบไม่มีใครกลับมาส่งสัญญาณเลย ก็เลยทำให้มั่นใจว่าตายแล้วศูนย์ บอกพระกุมารกัสสปะไปอย่างนั้น พระกุมารกัสสปะก็เลย ยกตัวอย่างต่อไปว่าดูก่อนบพิตรถ้าเช่นนั้นอาตมาภาพจะขอย้อนถามบพิตรในข้อนี้บพิตรพึงทรงพยากรณ์ตามที่ควรแก่บพิตรบพิตรจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษในโลกนี้จับโจรผู้ประพฤติชั่วหยาบมาแสดงแก่บพิตรว่าข้าแต่พระองค์ผู้นี้เป็นโจรประพฤติชั่วหยาบต่อพระองค์ พระองค์ทรงปรารถนาจะลงอาชญาอย่างใดแก่โจรผู้นี้ ก็คือเป็นโจรที่ จะรอบทำร้ายที่จะ มีความผิดอย่างมหันต์กับกษัตริย์เนี่ยนะ ก็เขาจับได้เอามา รายงานตัวก็เลยถามว่าในฐานะที่ท่านเป็นกษัตริย์เนี่ย จะทำอย่างไง ขอได้ตรัสอาชญานั้นเถิดบพิตรพึงตรัสบอกบุรุษพวกนั้นอย่างนี้ว่าถ้าเช่นนั้นพวกท่านจงเอาเชือกอย่างเหนียวมัดบุรุษนี้ให้มีมือไพล่หลังอย่างมั่นคงแล้วโกนศีรษะ พาเที่ยวตะเวนไปตามถนนทุกถนนตามตรอกทุกตรอกด้วยบันเดาะ คำว่าบันเดาะก็หมายถึงสังที่เขาเป่าเป็นเสียงนะ คล้ายๆคล้ายๆแตรอย่างนั้นนะ เที่ยวตะเวนไปตามตรอก ด้วยบันเดาะมีเสียงดังแล้วออกทางประตูด้านทักษิณและตัดศีรษะเสียที่ตะแลงแกงก็คือเป็นสถานที่ประหารชีวิต ทางทิศทักษิณแห่งพระนครบุรุษพวกนั้นรับพระดำรัสแล้วพึงเอาเชือกอย่างเหนียวมัดบุรุษนั้นให้มีมือไพร่หลังอย่างมั่นคงแล้วโกนศีรษะพาเที่ยวตะเวนไปตามถนนทุกถนนตามตรอกทุกตรอกด้วยบันเดาะมีเสียงดังแล้วออกโดยประตูด้านทักษิณแล้วให้นั่งที่ตะแลงแกง ทางทิศทักษิณแห่งพระนคร ดูก่อนบพิตร โจรจะพึงได้รับหรือหนอซึ่งความผ่อนผันในนายเพชฌฆาตว่าขอท่านนายเพชฌฆาต จงรอจนกว่าข้าพเจ้าจะได้ไปแจ้งแก่ญาติมิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตในบ้านหรือนิคมโน้นแล้วจะมาหรือว่านายเพชฌฆาตจะพึงตัดศีรษะโจรผู้กำลังอ้อนวอนอยู่ ปายาสีหรือพระเจ้าปายาสีเนี่ยยกตัวอย่างว่าเห็นหมู่ญาติเห็นคนใกล้ชิด ที่ทำความชั่วมาตลอดชีวิต แล้วก็ ถ้าตามหลัก ของคำสอนของ สมณพราหมณ์โดยเฉพาะในคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ย ชัดเจนเลยว่าคนเหล่านี้ต้องตกนรกแน่นอนหรือว่าต้องไปอบายวินิบาตทุกขตินรกแน่นอนพูดง่ายว่าตายไปไม่ดีแน่ สั่งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีใครกลับมารายงาน พระกุมารกัสสปะก็เลยยกตัวอย่างให้ท่านฟังว่า ถ้ามีโจรหรือคนที่จะรอบทำร้ายพระองค์หรือมีความผิดอย่างมหันต์เนี่ย ต้องการที่จะทำร้ายพระองค์ แล้วก็ถูกจับได้ พระองค์ก็ สั่งให้ลงอาชญาก็คือให้โกนผมประจานแห่ไปแล้วก็ให้ไปตัดศีรษะ ในขณะที่ มัด ตะแลงแกงพูดง่ายว่าไปสู่หลักประหารแล้วเนี่ยนายเพชฌฆาตกำลังจะฆ่าเนี่ย โจรผู้นั้น ก็อ้อนวอนขอร้องนายเพชฌฆาตว่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งฆ่าข้าพเจ้าเลย ขออนุญาตปล่อยข้าพเจ้าไปบอกแก่หมู่ญาติข้าพเจ้าให้เรียบร้อยไปสั่งเสียให้หมดก่อนมีลูกมีหลานมีญาติที่ไหนก็ไปสั่งเสียให้หมดก่อน แล้วจะกลับมาให้ตัดศีรษะ แล้วก็ได้ถามกลับไปว่า นายเพชฌฆาตนั้นน่ะ จะปล่อยไปหรือจะตัดศีรษะเลย พระเจ้าปายสีตอบเลยว่าดูก่อนท่านกัสสปะโจรนั้นจะไม่พึงได้รับความผ่อนผันในนายเพชฌฆาต ขอท่านนายเพชฌฆาตจงรอจนกว่าข้าพเจ้าจะได้ไปแจ้งแก่ญาติมิตรหรือสายโลหิตในบ้านหรือนิคมโน้นจะมาที่แท้นายเพชฌฆาตจะพึงตัดศีรษะโจรนั้นผู้กำลังอ้อนวอนอยู่ทีเดียว คือนายเพชฌฆาตนั้น แม้โจรจะอ้อนวอนอย่างไรก็ไม่ใจอ่อน บอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งตัดข้าพเจ้าจะขออนุญาตก่อนปล่อยตัวข้าพเจ้าไปเถอะ นายเพชฌฆาตก็ไม่ฟังก็ตัดคอเลย กุมารกัสสปะท่าน เปรียบเทียบยังไง ดูก่อนบพิตรโจรนั้นเป็นมนุษย์ยังไม่ได้รับความผ่อนผันในนายเพชฌฆาต นี่ขนาดเป็นมนุษย์นะคุยกันรู้เรื่อง นายเพชฌฆาตผู้เป็นมนุษย์ว่าขอท่านนายเพชฌฆาตจงรอจนกว่าข้าพเจ้าจะไปแจ้งแก่ญาติมิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตในบ้านหรือนิคมโน้นก็จะมา มิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของบพิตรที่เป็นคนฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อมากไปด้วยความเพ่งเล็งคิดปองร้ายผู้อื่นมีความเห็นผิดเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกแล้ว จักได้ความผ่อนผันในนายนิรยาบาล หรือว่า ในนายนิรยาบาลแล้วหรือว่าขอท่านนายนิรยาบาลจงรอจนกว่าข้าพเจ้าจะไปบอกแก่พระเจ้าปายาสิแม้เพราะเหตุนี้โลกหน้ามีอยู่เหล่าสัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นมีอยู่ผลแห่งวิบากกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมีอยู่ดูก่อนบพิตรโดยปริยาย ของบพิตรนี้แหละต้องเป็นอย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้โลกหน้ามีอยู่เหล่าสัตว์ผู้ผุดเกิดขึ้นมีอยู่ผลวิบากของกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมีอยู่ เป็นการเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยเห็นชัดเจนว่า ขนาดว่าเป็นมนุษย์ มีความผิดทางอาชญา นายเพชฌฆาตก็ยังไม่ได้ปล่อยตัวให้ไปบอกญาติสายโลหิต แล้วค่อยมาตัดคอ นะถึงเวลาปุ๊บในเพชฌฆาตก็ทำหน้าที่ตัดคอเพราะเราปล่อยไปแล้ว คิดหรือว่าเขาจะกลับมาให้ตัดถ้าเป็นเราเขาปล่อยไปแล้วจะกลับมาให้เขาตัดไหม ท่านก็บอกว่านี่ขนาดว่าเป็นมนุษย์ก็ยังไม่อนุญาต แล้วนายนิรยาบาลล่ะ ในนรกเขาก็ไม่อนุญาตเหมือนกัน แม้จะอ้อนวอนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทรมานข้าพเจ้าเลยเดี๋ยวข้าพเจ้าจะขอกลับไปรายงานพระเจ้าปายาสีซะก่อน แต่ นายนิรยาบาลก็ไม่อนุญาต